สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์พลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็จะมารีวิวนะคะ MITSUBISHI TRITON เครื่อง สองจุดสี่ จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ล้อแม็กอุปกรณ์ชุดแต่งครบมากเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้ว เดี๋ยวเราไปชมรอบคันภายในรถว่าคันนี้เขามีออปชั่นอะไรกันบ้างค่ะ นี่ค่ะ เป็นปี สองพันสิบเก้า ที่สวยมากเลยนะคะ สภาพน้องป้ายแดงเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ซุ้มล้อใหญ่มากเลยนะคะคันนี้ ใหม่กิ๊บเลยนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้า ไฟเลี้ยวก็กระจกมองข้างนะคะ คิ้วกันสาดมีแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ สีขาวนะคะ พร้อมวิ่งเลยนะคะสำหรับ MITSUBISHI TRITON คันนี้นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ มีกล้องมองหลังให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เซ็นเซอร์ สี่ จุดนะคะ ถอยหลัง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราชมภายในรถค่ะ ว่าคันนี้เขามีออปชันอะไรกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัวกระจกไฟฟ้านะคะเบาะปรับคนนั่งเป็นตัวไฟฟ้านะคะ นี่ค่ะ เบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แอร์แบ็กนิรภัยคู่หน้านะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ธรรมดานะคะคันนี้จอ ดี วี ดี แอร์ออโต้ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม มีฟังก์ชันออปชันพร้อมเลยนะคะ แถมมีแอร์ด้านหน้าให้อีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ครบทุกรถเลยนะคะคันนี้ คันนี้เลขไมล์อยู่มา เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะคะคันนี้ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นี่นะคะ มีแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ เย็นฉ่ำๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ MITSUBISHI TRITON เครื่อง สองจุดสี่ จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบเก้า ขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์วิล คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คนซื้อเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ จะผ่อนต่อเดือนประมาณ หมื่นหกพัน นะคะ หก ปี เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดพลอยได้เลยค่ะ คลิปต่อไปพลอยจะนำเสนอรีวิวคันไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ